คุณผู้ชมคะมิวได้เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาคอมเมนต์กันเยอะมากในเพจ Facebook 9 MCOT นะคะได้อ่านทุกๆข้อความนะคะส่วนเรื่องนี้อยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมจะคอมเมนต์มาว่ายังไงดีเพราะ
ค่ะ
เรื่องจริงมันยิ่งกว่าหนัง เชื่อว่าหลายคนต้องเคยดูหนังเรื่องอนาคอนดา
เคยดูแล้วดูทุกครั้งก็ขนลุกทุกครั้งขออย่าให้เจอเลย
แล้วเหตุการณ์นี้มันเรื่องจริงเกิดขึ้นในต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะมีผู้ชายคนหนึ่งโดนอนาคอนดารัดตัว
ค่ะ
แค่นึกก็แบบหวาดเสียวแล้วเราจะทำยังไงอ่ะจะช่วยเหลือตัวเองยังไงอนาคอนดาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยผู้ชายคนนี้ใช้วิธียังไงรู้ไหม
ขนลุกละ
กัดอนาคอนดา
ฮะ เหมือนแบบผีกัดจะกัดตอบอันนี้กัดตอบเลย
กัดอนาคอนดา
ค่ะ
แล้วจะรอดไหมเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะ คุณผู้ชมคะแม่น้ำสายหนึ่งที่บราซิลชายชาวบราซิลคนนี้สู้กับอนาคอนดาเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ
เฮ้ย
มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วบันทึกภาพเอาไว้ได้เขาก็พยายามจะช่วยนะช่วยด้วยบันทึกภาพด้วยนะคะ เห็นไหมมันรัดแบบ โอ้โห
กัดหัว
ผู้ชายคนนี้เลยตัดสินใจกัดงู ปากกัดอยู่เห็นไหม กัดแบบใกล้ๆหัวมันอะ แล้วอีกคนพยายามจะช่วยดึงหางงู นี่ได้หัวมาแล้วดึงหางมันด้วยมันจะได้คลายออกจะได้ไม่รัดแน่น สุดท้าย งูยอมแพ้ค่ะ เฮ้ยโล่งเลยนะ
โล่งแทนเลยอะ
สุดท้ายงูต้องแพ้ไปมันก็ค่อยๆคลายตัวออกคลายตัวออกนะคะ โอ้โหแต่ผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่ด้วยนะ
แต่ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะก็ไม่แน่นะ
ใช่
คุณผู้ชมเพราะว่างูอ่ะมันมีแรงที่เยอะมหาศาลมากแล้ววิธีของเขาคือเขาจะรัดจนกว่าเหยื่อจะอ่อนแรง
ใช่
แล้วกระดูกก็จะหักหมดก่อนที่จะขย้อนลงไปคุณผู้ชม
โอ้ยสุดท้ายก็คือรอดมาได้ค่ะแต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มว่าผู้ชายคนนี้บาดเจ็บอะไรยังไงขนาดไหนแต่รอดปลอดภัยก็โชคดีมากๆแล้วนะคะแต่ก็การโจมตีของอนาคอนดาแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ
ค่ะ
และบ้านเราก็ไม่ได้มีอนาคอนดานะคะบ้านเราก็จะมีงูเหลือมงูหลามที่เป็นงูตัวใหญ่ๆใช่ไหมอย่างอนาคอนดาเนี่ยเขาเรียกกันว่างูเหลือมน้ำ
อืม
คือมันก็จะอยู่ในน้ำเหมือนที่เราดูในหนังนั่นแหละส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่แอมะซอนนะคะมันยาวสุดๆเนี่ย8 เมตรได้เลยนะ อุ้ยถ้าเราไปเจอตัวละโอ้โห8 เมตรทำยังไงเนาะ
ขนลุก
บางตัวนะน้ำหนักอะค่ะ200 กิโลกรัม แค่เจอก็โอ้โหตกใจไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะถ้าโดนมันรัดนี่โอกาสรอด ก็น้อยมากจริงๆนะคะอันนี้ยังเหมือนกับว่าอนาคอนดามันไม่ได้ตัวใหญ่มากมันมีใหญ่กว่านี้นะคะ
มีใหญ่กว่านี้แล้วโชคดีอย่างที่บอกเนี่ยเหมือนมีคนนึงถือไม้แหลมๆแล้วแทงไปในตัวงูไปด้วยนะน่ะเหมือนน่าจะมีเพื่อนอยู่หลายคนอยู่ช่วยกันดึงออก
ใช่ ใช่ โอ
พวกเคยเจ๊อครั้งหนึ่งออกจากสตูแถวแจ้งวัฒนะเคยถ่ายแล้วลงโซเชียลไว้ด้วยคนขับรถอะยังขาสั่นเลยอะ
ย อ้อ จริง
ปาดมาอย่างเงี้ยตัว เท่าขาเราอะโอ้โห
คือเคยมีพี่ๆกู้ภัยอะที่เขาแบบเชี่ยวชาญเรื่องของการจับงูเขาก็มาทดลองให้ดูในห้องส่งเวลาเล่าข่าวอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยให้งูเหลือมมารัดเขาเลยอะแล้วเขาก็พยายามแกะออกให้ดูเขาบอกว่าต้องใช้เท้าเหยียบไว้ที่ช่วงหาง
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะดึงแต่เอาจริงถ้าเราเจอกับตัวสติเราอาจจะหลุดไปแล้วไงไหนหัวไหนหางเท้าเราจะไปเหยียบตรงไหนมันทำตัวไม่ถูกเนาะ
อย่าเสี่ยงเลยโดยเฉพาะงูที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติและตัวใหญ่กลับมาทุกปี
น่ากลัวมาก
มันใหญ่จริงๆนะคะแล้วช่วงนี้หน้าฝนนะเราก็รายงานเรื่องงูกันบ่อยๆต้องระวังกันให้ดีเลยนะคะไปที่เรื่องแปลกเรื่องต่อไปคุณผู้ชมไข่ไก่เนี่ยเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงมากแล้วเราก็กินกันเป็นเมนูประจำ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ปกติเคยเจอหรือเปล่าที่เตาะไข่ออกมาแล้วเราเจอไข่แฝด
เคย
ชมพู่ก็เคยเจอ
อันนี้ก็ว่าแปลกแล้วนะ
อันนี้ว่าแปลกใช่ไหมอันนี้แปลกกว่านั้นเพราะว่าเป็นไข่ซ้อนไข่ ทำให้ไข่ใหญ่มากไปดูกันค่ะ
เราก็เปลี่ยนกันบางทีเราก่อนนะ
นี่
เรามาลุ้นไข่ใบนี้กันนะคะทุกคน
ลุ้นลุ้นนะคะลุ้นนะคะ จะสามหรือจะสี่หรือจะสอง
ว่ามีแปะช้าๆสิคะช้าๆสิคะ
จะสามหรือจะสี่หรือจะสองคะ
หนึ่ งโอ้มียางด้วยเนี่ย
อุ
ตรง้นี้โทษนะเนี่ยมียางด้วย
ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเราจะยังไม่ให้ทุกคนเห็น
อุ้ย อุ้ย
เราจะยังไม่ให้ทุกคนเห็น
อุ้ยอุ้ยมันมีไข่มันมีไข่อีกชั้นหนึ่งอ่ะอุ้ยแปลกประหลาดมากเลย
ว้า ว
ว้าว
เฮ้ย
จริงด้วยอ่ะ
อุ้ย คืออะไร
โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยอุ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นจริงๆเราไม่เคยเกิดมา50
ทำไมไม่มาเมื่อวานทะเบียนบ้านอะไรพี่
ปีเราเพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้มีอีกไหมอ่ะลุ้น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 ป้ามีอีกไหม
ว้า
เฮ้ย
ว
อยากให้ข่าวนี้เป็นไปได้มาเมื่อวานนี้จังเลย เมื่อวานนี้วันที่1หรือมาก่อนวันที่1หน่อยสิพี่จ๋า บ้านพี่ ทะเบียนบ้านทับ59หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แปลกไหมล่ะคุณผู้ชม
แปลกมากแปลกมาก
ไข่ก้อนใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นไข่เป็นออกมาจากไก่ที่บ้านเขาเลี้ยงเอง
อ๋อ
ไม่ได้ไปซื้อมาจากห้างจากอะไรนะ เขาก็ลองถ่ายคลิปวิดีโอ ลองเตาะออกมาได้ยินเสียงไหม ดูซิจะออกมากี่ฟองกี่ฟอง
อา
แต่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นก็คือเตาะออกมามีไข่แดงที่เป็นไข่ปกติที่เราไว้ไข่ดาวกันเนี่ยคุณผู้ชม กับไข่ไก่
อันนี้มี
อีกหนึ่งฟอง
ที่มีเปลือกเออ คือเดาว่าเขาคงเห็นว่าไข่มันฟองใหญ่และลุ้นว่ามันจะเป็นแฝด
ใช่ ค่ะ
ลุ้นว่าจะเป็นแฝด2แฝด3หรืออะไรเพราะว่ามันใหญ่มากแต่กลายเป็นว่ามันยิ่งกว่าที่ลุ้นอีกอะ
ค่ะ ตกใจมากตกใจเหมือนกันคุณผู้ชม คนที่โพสต์นั้นบอกว่าเกิดมา 50 ปี เพิ่งเคยเจอไข่แบบนี้ ชาวเน็ตบางคนตอนแรกไม่เชื่อเนอะนึกว่าคอนเทนต์ เดี๋ยวนี้ต้องคอยดูนะว่าคอนเทนต์หรือเรื่องจริงนะคะ
อืม
คิดว่าจัดฉาก แต่เธอยืนยันอันนี้คือไข่ที่ได้มาจากธรรมชาติจริง ๆ มีข้อมูลคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องจริงได้หรือไม่ รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะคะ หรือว่าอาจารย์ออสค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ออสบอกว่า
อุ๊ยแต่ขนาดมันใหญ่มากดูสิ
ดูดิไข่ใหญ่กับไข่เล็กไข่ปกติอะเหมือนเบอร์ปกติกับใหญ่ผิดปกติอะนะคุณผู้ชม ไข่แบบนี้ ตามข้อมูลอาจารย์ออสบอกว่ามีอยู่จริง เกิดขึ้นได้แต่เกิดจากอะไรคุณผู้ชม
อืม
มักจะเกิดจากไก่ที่ออกไข่ใบแรก เหมือนไก่โตเต็มที่แล้วออกไข่ แต่ออกไข่ครั้งแรกแล้วตกกระจาย เกิดอาการตกใจไข่ใบแรกยังไม่ทันได้ออกจากตัว ไก่ก็ออกไข่ใบที่สองออกมาทำให้ไข่ใบที่สองเนี่ยสร้างเปลือกขึ้นมาหุ้มไข่ใบแรก
อุ๊ยเหรอ
ทำให้มีลักษณะใหญ่กว่าปกติเหมือนที่เห็นนี่แหละ เหมือนแบบแหมแม่ไก่วัยรุ่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่งออกไข่ครั้งแรกตกกระจายจะเบ่งไข่อุ๊ยอะไรจะออกมาเบ่งลูกที่สองมามันมาหุ้มลูกแรกแล้วก็ออกมาพร้อมกัน
อุ๊ยแปลกแปลก
แม่ไก่สาว
อ๋อ
แม่ไก่วัยรุ่น โอ
ตายเออแปล้กจริงๆแปลกจริงๆ
10ก็ได้นะอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว
แต่กว่าจะออกอีกงวดน่ะรอนานไปอะน้องชมพู่
เจ็บจากบ้านเลขที่ตัวเองอุตส่าห์เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเห็ดขึ้นที่ต้นไม้หน้าบ้าน
อืม
ทุกคนบอกว่าจะมีโชคมีลาภ
ใช่ไหมๆ
39/30 ด้วยเลขหาซื้อยากซะด้วย ไม่มีเลย ไม่มีสักนิดคุณผู้ชม
ไม่ใกล้เคียงอะไรด้วยใช่ไหม
มา59ค่ะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้
อะไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ลุ้นกันใหม่งวดหน้า
งวดหน้า 16ว่ากัน
อะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวดีๆค่ะมีคนไปเจอขยะที่อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะ เป็นคนอื่นก็อาจจะเดินผ่านเดินเลี่ยงแต่คนนี้เขาเก็บขยะนะจ๊ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมพี่เขาเป็นคนดีฮิม ขยะตกเขามาเก็บให้เนี่ย เราไม่มีน้ำเปล่าให้เขาล้างมือนะเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีน้ำเปล่าให้เขาอะ
เอาหล่นทั้งถังเลยเหรอ
เขาจะได้ล้างมือได้
แซวรถขยะทำหล่น
เห็นไหม
อ๋อรถขยะไป
เขาไม่ได้ทำขยะตก
อันนั้นเขาเรียกว่ามีน้ำใจ
เห็นไหมเขาไม่ได้ทำขยะตกแต่เขามาเก็บขยะให้
ไม่ลูก คนที่เขาทำตกอะไม่เก็บไง
น้ำใจ
อืม
น้ำใจ
น่ารักมากๆค่ะผู้ชายสองคนนี้นะคะเห็นขยะอยู่กลางถนนเลยไปลากถังมาแล้วก็เก็บขยะเข้าไปแล้วเอาถังไปวางไว้ในที่ที่มันเหมาะสมก็คือที่ริมทางเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เขาก็นั่งอยู่ในรถกับลูกเนาะก็จะได้ยินเสียงลูกด้วยเนาะ
น้ำใจเป็นการสอนลูกที่ดีเหมือนกันนะ
ใช่สอนลูกได้ดีมากเลยแล้วก็แบบเขาก็พูดกันว่าเอ๊ะจะหาน้ำไปให้เขาล้างมือดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเพราะมันสกปรกด้วยเนาะแล้วขยะดูแบบว่าถังก็ดูเลอะอะเนาะแต่ขอบคุณมากนะคะสุดยอดเลยดูเหมือนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ๆคือเอาจริงเป็นคนอื่นหรือแม้กระทั่งเป็นเราเราอาจจะไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าเอยเห็นขยะ
โอ้
ก็ปล่อยผ่านไปหรือรอให้คนมาทำความสะอาดหรืออะไรแบบนี้เนาะเราก็อาจจะแบบลืมนึกไปว่าเออเราก็ช่วยเก็บก็ได้ก็ดีกว่าไหมดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ให้มันสกปรกอยู่กลางถนน
มันกลางถนนด้วยเนาะเขาน่าจะคิดว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวคนมาเหยียบหรือว่าใครเดินข้ามไปข้ามมาอันต่ราย
อืม ใช
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเคยเหมือนกันนะพี่มิวเป็นไหมเราเป็นคนแบบพออายุเยอะแล้วรักความสะอาดอ่ะพอเห็นแล้วมันเคี้ยวเคยมีรอบนึงไปเที่ยวหาดวอนกลับบ้านแล้วมันไม่ได้เกิดจากใครหรอกก็เกิดจากน้ำทะเลที่พัดเศษขยะมาอยู่แต่เราไปนั่งกินข้าวตรงนั้นพอดีแล้วก็นั่งกินแล้วใช่แล้วก็มองหน้ากัน
ใช่ อา เห็นแล้วทนไม่ได้เนาะ
ไปไหนไปเซเว่นซื้ออะไรซื้อถุงดำ
อ๋อ
มานั่งเก็บขยะเหมือนกันมันหมั่นเคี้ยว
ดีแล้วถ้าทุกคนทำแบบเนี้ย คิดดูสิบ้านเมืองมันก็จะยิ่งสะอาดมากขึ้นป่ะก็จะช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ค่ะ แต่คนพื้นที่เขาก็อยากเดินมาบอก
ค่ะ
เก็บแป๊บนึงเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงน้ำมันก็พัดมาใหม่ลูก
ก็มา
แต่เราหมั่นเคี้ยวไงอดไม่ได้เอาคนละไม้คนละมือเหมือนการปลูกต้นไม้นี่แหละคุณผู้ชมช่วยกันเพื่อโลกนี้จะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวพักสักครู่นึงนะคะช่วงหน้ามีสีสันโซเชียลมาฝากค่ะ
ค่ะ